各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看我的节目，我是电台节目主播周老师。สวัสดีครับ เสียงชัดไหมฮะ ตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงษ์นำสิริกุลนะครับ เออจะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะผมควรจะต้องถอดหน้ากากออกมากกว่านะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ ทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ขอความร่วมมือมา เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะต้องใส่หน้ากากเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตถอดหน้ากากออกแล้วนะครับ เอาละฮะ นี่แหละฮะวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่า หน้ากากครับ เพราะหน้ากากเนี่ยมีหลายแบบ หน้ากากนี่เราใช้สวมใส่ที่ไหนครับ ที่ใบหน้า นะฮะ เอาแค่คำว่าหน้าก่อนนะฮะคำว่าหน้าเนี่ยนะครับเขาเรียกคำว่า เมี่ยน อีกรอบนะครับ เมี่ยน M I A N เมี่ยน นะฮะ อย่าไปพูดผิดสถานการณ์นะครับ เพราะจะแปลว่าบะหมี่ก็ได้นะฮะ เพราะนะ <laughs> สมมติถ้าผมบอกว่า 吃面ก็คือกินบะหมี่ อย่าไปแปลว่ากินใบหน้าละฮะ คนจีนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ นอกจากจะเห็นเรื่องกินสำคัญแล้วเนี่ยยังเห็นเรื่องหน้าเนี่ยสำคัญมาก นะครับ เหมือนกับเป็นคนหน้าใหญ่นี่แหละฮะ พูดง่ายๆก็คือหน้าใหญ่ใจโตนะครับ เป็นคนกล้ากิน กล้าใช้ เสียหน้าไม่ได้ เขาเรียกว่า爱面子อีกรอบนะครับ爱面子คำว่า爱เนี่ยคือรัก คำว่าเมียนเนี่ยก็คือหน้านะครับ爱面子ก็คือเป็นคนรักหน้า แต่ในนี้เป็นสำนวนนะครับ แปลว่าอ๋อเป็นคนที่แบบว่าเสียฟอร์มไม่ได้ เป็นคนที่มีฟอร์มเยอะ นะครับ ใครๆก็เป็นคนที่รักหน้ารักตากันทั้งนั้นนะครับ เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกนะฮะ ทีนี้พอเราอ้ายเมี่ยนจืเนี่ยนะครับ เราก็ มาดูกันต่อแล้วกัน นะฮะว่าคนที่เขาอ้ายเมี่ยนจืเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรในช่วงนี้บ้าง นะฮะ คือมันมีคำว่า เวลาที่เราจะสวมหน้ากากเนี่ยนะฮะหน้ากากเนี่ยเขาจะเรียกว่า เมี่ยนจื่อ อีกรอบนะครับเมี่ยน จื่อ เพราะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าคำว่าเมี่ยนเนี่ยแปลว่า ใบหน้าคือ face ถูกต้องไหมฮะ ทีนี้ไอ้คำว่า face ตัวนี้เนี่ย เราก็ใส่ใส่คำว่าจื่อเข้าไป นะฮะเป็นคำว่าเมี่ยน จื่อ หลายคนก็นำไปใช้กันผิดนะฮะคำว่าเมี่ยนจื่อเนี่ยเป็นอุปรากรจีนโบราณ นะครับคำว่าจื่อตัวนี้คืออุปกรณ์ นะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับหน้า เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นหน้ากาก เช่นหน้ากากอะไร หน้ากากอุลตร้าแมน แบทแมน หรือหน้ากากที่ใช้กับอุปรากรจีน เช่น จิงจื่อ นะฮะงิ้วแต้จิ๋วเฉาจื่อ อย่างนี้เป็นต้น นะฮะก็เลยเป็นเมี่ยนจื่อเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับหน้าไงเป็นหน้ากากเนี้ยเป็นหน้ากากที่สมัยเด็กๆอ่ะเด็กผู้ชายเราใส่วิ่งเล่นกันน่ะหรือเป็นหน้ากากแบบ scary movie หน้ากากผีหน้ากาก Robocop ทุกอย่างนี่เขาเรียกว่าเมี่ยนจื่อ นะฮะเวลาคนไปคนไป search คำว่า mask M A S K mask ส่วนมากคุณก็จะได้คำว่า เมี่ยนจุ้ยออกมานะครับแต่ในยุคนี้ในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะใส่เมี่ยนจุ้ยแล้วออกไปได้นะเข้าใจไหมฮะแต่ว่าเราจะต้องใส่อะไรฮะนี่โขเด้าอีกรอบนะครับโขเด้าเพราะคำว่าเมี่ยนเนี่ยจำง่ายๆคำว่าเมี่ยนนี่แปลว่าหน้านะฮะคุณลองดูตัวอักษรกันละกันนะฮะคำว่าเมี่ยนตัวนี้แปลว่าใบหน้าคือ face นะฮะคำว่าโขตัวนี้นะฮะจริงๆผมเคยสอนในรายการไปแล้วนะครับลองไปย้อนดูเทปเก่าๆนะฮะอ่ะคำว่าเมี่ยนเนี่ยนะครับแปลว่าใบหน้าคำว่าโขเนี่ยนะครับแปลว่าปากถูกต้องนะเนี่ยอาจารย์ปิงเนี่ยนะครับถ่ายไปถ่ายมานี่เก่งเลยจำได้เลยนะฮะเมี่ยนคือใบหน้าโขคือปากรูช่องทางเพราะนั้นเนี่ยไอ้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะไม่ติดต่อกันถ้าหากว่าเราปิดหน้าใช่เปล่าไม่ใช่แต่เขาปิดแค่ไหนครับนี่เขาปิดนี่เขาปิดปากปิดจมูกนะครับเพราะว่าสารคัดหลั่งเนี่ยมันจะออกมาทางทางจมูกน้ำลงน้ำลายนู่นนี่นั่นเขาก็เลยต้องใส่โขเรานะฮะไม่ใช่ใส่ทั้งเมี่ยนอย่างนี้ก็เดินไม่ได้เด้นะฮะแต่ว่าใส่แค่นี้ก็พอนะครับเพราะฉะนั้นหน้ากากชนิดนี้เนี่ยนะครับเขาถึงเรียกว่าโขเด้าอีกรอบนะครับโขเด้านะฮะก็คือเป็นหน้ากากที่ใช้ปิดแค่บริเวณปากกับจมูกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะทีนี้คำกริยาที่แปลว่าการสวมใส่นะฮะเราจะใช้คำว่าใต้อีกรอบนะครับใต้นะฮะคุณจะเห็นอยู่เสมอเลยนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะไปไหนเนี่ยนะครับ不要忘记戴口罩อย่าลืมนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับเมื่อก่อนนี้ใส่หน้ากากเข้าหากันนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะเออแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับทุกคนต้องใส่หน้ากากเข้าหากันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นความปลอดภัยไว้ก่อนเอ่อท่านผู้ชมรู้จักงิ้วนี่ไหมฮะงิ้วเสฉวนนะฮะงิ้วนี่แบ่งเป็นหลายอย่างนะครับจิงจุ้ยงิ้วปักกิ่งเฉาจุ้ยงิ้วแต้จิ๋วนะฮะแต่ที่มีชื่อเสียงมากๆมันมากใครๆก็ดูรู้เรื่องเพราะว่า entertain อย่างเดียวคือ ชวนด้วย นะชวนตัวนี้ก็คือย่อมาจากคำว่าเสฉวน นะฮะเรารู้จักอะไรรู้จักหมาล่าเสฉวน ใช่ไหมหมาล่าสุกี้หัวกัวแต่ว่าพอพูดถึงอุปรากรงิ้วเสฉวนเนี่ยจะเป็นงิ้ว เปลี่ยนหน้ากาก นะฮะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเหรียญชวนช่วย นะฮะก็คือสมมุติถ้าผมนั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ผมปลึ๊บทีเดียวเนี่ยนะฮะหน้าผมก็เปลี่ยนสีแล้วผมหันอีกทีหนึ่งผมเอามือปัดงี้ผม ป้าบงี้หน้าผมเปลี่ยนทันทีเลยนะฮะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเหรียญ นะฮะเปลี่ยนคือเปลี่ยน สมมติถ้าผมบอกว่า นี่เปลี่ยนเหรอ คืออะไรอะ เปลี่ยนตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่การ exchange นะฮะ exchange นี่คือการห้วนหรือว่าการแลกเปลี่ยนเช่น คุณมีปากกาหนึ่งแท่งผมมีโทรศัพท์มือถือแล้วเรามา เจียวห้วนอย่างนี้คือการ exchange ถูกต้องไหม แต่ถ้าผมบอกว่า เปลี่ยนผมใช้คำว่าเปลี่ยนพูดง่ายๆคำว่าเปลี่ยนในคนไทยคือเปลี่ยน ไม่ใช่แลก คือของสิ่งเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนไป หน้าของผมเนี่ยอยู่ดีผมบอกเปลี่ยน หน้าผมกลายเป็นหน้าคน นึกออกไหมไม่ได้มีการแลกกัน อันนี้คือเปลี่ยน ใช้ง่ายๆถามว่าโอ้โหอาจารย์ป๊อปพูดมาตั้งนานเนี่ยจะได้เอาไปใช้ไหมเนี่ยใช้ได้สิ ในชีวิตประจำวันไงสมมติถ้าหากว่า เคยรักกันดีๆ นะฮะแล้วอยู่ดีๆเนี่ย ผู้ชายคนนี้ก็เปลี่ยนไป ผู้หญิงคนนี้ก็เปลี่ยนไปถามว่าไอ้นี่เป็นคนเดิมไหม คนเดิมแต่ว่าอะไร หนีเปี้ยนเหรอ หนีคือเธอเปี้ยนคือเปลี่ยนเลอะคือแล้วเธอเปลี่ยนไปแล้วนะคือนิสัยเปลี่ยน นะ character เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนี่ก็คือเปลี่ยนเหรอทำเป็นคนเดิมไหมคนเดิมแต่ เปลี่ยนเหรออาหารคุณวางไว้เนี่ย พรุ่งนี้มันเน่าเสียอาหารอันเดิมไหมอันเดิมแต่ว่า เว้ยต่อรสชาติรสชาติมันทำไม เปลี่ยนเหรอ มันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่แลกเปลี่ยนนะครับเอาล่ะทีนี้พอพูดถึงงิ้วเปี้ยนเหรียญเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยทำไมเขาถึงได้คิดอุปรากรตัวนี้ขึ้นมาเพราะเห็นว่าคนเนี่ยบางคนเนี่ย มันเก่งมากเลยนะคือมันใช้ใส่หน้ากากเข้าหากันเวลาเจอคนนี้ก็ทำหน้าอย่างเจอคนนั้นก็ทำหน้าอย่างนะฮะแล้วสีของหน้ากากสีหนึ่งเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าอ่าเป็นคนอย่างหนึ่งนะครับเช่นสีดำนี่แสดงให้เห็นถึงความ แบบคนไทยบอกสีดำเนี่ยเหรอ โอ้ตัวร้ายแน่ๆเลยว่ะแต่ความเป็นจริงแล้วสีดำเนี่ยพอเป็นในหน้างิ้วนี่คืออะไรรู้ไหม ความยุติธรรมครับคุณดูเปาบุญจินสิฮะใช่ไหม สีขาวเหรอ อืมสีขาวสงสัยไอ้นี่จะต้องเป็นคนดีจิตใจขาวสะอาดไม่ใช่ครับสีขาวนี่หมายถึงไอ้นี่ตัวร้ายนะฮะคนจีนก็ถึงบอกว่าเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวนะฮะหน้าขาวนี่มักจะเป็นตัวร้ายออกมาเสมอ อ่าสีเหลืองเป็นคนเจ้าอารมณ์อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับสีแดงนี่หมายถึงคุณธรรมอ้าวท่านเทพเจ้ากวนอูไงเออนะพอพูดไปพูดมา เรามาถึงเรื่องนี้กันได้ยังไงครับเนี่ยท่านผู้ชมครับผมละงง เราดึงกลับมานิดนึงนะฮะ เรื่องของการสวมใส่หน้ากากเนี่ยนะฮะเราจะต้องใช้ verb คำว่า ใต้อีกรอบนะครับใต้นะฮะอ่าเวลาไปไหนมาไหนนะครับอย่าลืมนะครับใต้โขเจ้านะฮะอันนี้เขาเรียกว่าใต้โขเจ้า นะใต้ใช้กับอะไรได้บ้าง ของเล็กๆที่อยู่บนตัวท่าน นะฮะเช่น耳环ตุ้มหู นะใต้耳环นาฬิกาใต้手表นี่นะแหวน戒指เอ่อ ถุงมือสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ใต้手套นะฮะคือ อะไรที่เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วท่านเอามา ใส่พวกนี้ก็คือ ใช้คำว่าใต้ แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้า衣服เราจะไม่ใช้คำว่าใต้นะครับเราใช้คำว่า ชวนนะชวน衣服เข้าใจปะ แต่เวลาถอดเนี่ยนะฮะ เอ่อ ถอดรองเท้าด้วย ถอดนาฬิกาด้วยถอดตุ้มหูด้วยถอด เฮ้ยถอดหน้ากากด้วยเขาเรียกว่า ทัว ใต้ ทัว ใต้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าลืมนะฮะ ใต้ โขดอก นะไม่ใช่ใต้เมียนจี้ถ้าเมียนจี้มันทางหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ今天的节目到此结束下周同一时间不见不散แล้วพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้า เวลาเดิมนะฮะเพราะว่า เนี่ย โควิดเนี่ยยังไม่หมดไปอะ การ์ดอย่าตกสวมใส่หน้ากากกันด้วยนะครับ不要忘记戴口罩ผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ